สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันหลังจากหวยออก ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะคะ ก็พอดีไม่สบายบ้างติดธุระบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมีเวลามาเล่าฝันให้ฟังเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ก็เห็นมีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านบ่นว่าเงียบหายไปไหนเนาะไปไหนเนาะงวดที่แล้วมีใครรวยบ้าง เอ่ยงวดที่แล้ว โอ้ยปังเสียดายมากเลย ปังไปซื้อ39เต็งหลังตัวละ 2,200 เต็งหลังเนาะ แล้วก็ไปซื้อตัวตรงอ่ะ ซื้องวดที่แล้วที่ปังให้ทุกคนไปเนาะ ปังซื้อแบบนี้เลย593 539โอ้ปังเน้นให้93มันอยู่ข้างหลังอะปังเสียดายมากเลย ซื้อ3993งวดนี้ปังมีเลขในใจแล้ว เดี๋ยวจะมาบอก เดี๋ยวเล่าฝันก่อนนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกนะ ผู้หญิงฝันเมื่อวันอังคาร ฝันว่าขับรถไปกับแฟนเก่าไปจอดกินข้าว ขากลับนะรถหายหาไม่เจอ ไปถามหาใครให้เขาช่วยหาก็ไม่เจอ ยืนร้องไห้ ทะเบียนรถ น่าจะ3676 เขาคงจะเขียนตัวหลักข้างหน้ามาด้วยนะคะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่22 เขาบอกว่าฝันเห็นเลขที่ต้นตะเคียนเลข006 เขาบอกว่าตัวสีแดงเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่22 เขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นนายฮ้อยค้าควาย เสียไป7ปีแล้ว เขาฝันว่าพ่อมาหาที่บ้านเก่า บอกเลข3ตัวให้เราเขียน เขาบอกว่าเขาเขียนกับมือเขาเลยนะ เลข647 แล้วเขาก็ถามพ่อว่าพ่อเป็นไงบ้าง พ่อบอกว่าแรกๆก็โดนเขาตีทุกวัน ตอนนี้เบาลงแล้ว น่าสงสารพ่อเขาเนาะ การที่เราค้าควายเนี่ยเราก็ต้องตีควายทุกวันเนาะ เวลาควายแบบไม่เข้าแถวหรือว่าควายดื้ออย่างเงี้ย แบบว่ามันเป็นเวรกรรมเนาะ มันคิดว่ามันเป็นเวรกรรม ต่อมาผู้หญิงฝันว่าขับรถไปชนบ้านคนอื่น ชนข้างหน้าแต่ข้างหลังยุบ เขาบอกว่างงเลย เขามองเห็นทะเบียน 9860 แต่ทะเบียนรถเขาจริงๆอ่ะ 1860 ต่อมาผู้หญิงฝันว่า ถามลุงคนหนึ่งว่าหวยออกอะไร ลุงแกบอกว่าข้างบนน่ะ 193 ข้างล่าง 28 เขาบอกว่าผิดหวังมาก ไม่ถูกสักเลขเลย แคปเก็บไว้นะคะ ก่อนจะแคปรบกวนพี่ๆนะ ขยายหน้าจอก่อน ลายมือปังไม่สวย คือปังเขียนได้แค่นี้แหละ ตัวหนังสือมันมองเล็ก แต่จริงๆอ่ะปังเขียนเต็มบรรทัดนะ ทุกคนดูได้ ปังเขียนเต็มบรรทัด แต่ว่ามันมองดูเล็กเองนะคะ แคปเก็บไว้เด้อ มันลื่นๆ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเพื่อนผู้ชายที่เสียไปแล้ว เขาโทรมาเบอร์ที่โทรมาเนี่ย 0255 เขาโทรมาบอกว่าวันที่ 25 เนี้ย ญาติผู้ใหญ่จะมารวมตัวกัน ต่อมาผู้ชายฝันว่าติดคุกคดียาเสพติด 5 เม็ด ตัดสินจำคุก 28 ปี เพื่อนในคุกโยนเนื้อให้แต่ไม่เอา เลยเดินต่อไป มีเพื่อนอีกคนเนี่ยโยนตะขาบใส่แขน ตะขาบกัดที่แขน อายุคนฝันนะคะ 34 เขาบอกว่าถ้าฝันว่าติดคุกเนี่ย ถ้ารู้วันออกด้วยนะ จะออกเลขชัวร์ๆ อันนี้ติด 28 ปี ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้เยอะมาก เราบอกเขาว่า ไม่เอาหนูไม่มีตังค์ซื้อ เขาบอกเอาไปเถอะ เดี๋ยวเองก็มีตังค์ เลขที่เขาให้มามีแต่เลข 24 ทั้งนั้นเลย ฝันนี้ก็ดีนะคะ มีคนเอาลอตเตอรี่มาให้เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าเปิดประตูห้องมา ลูกแมวที่เลี้ยงไว้อะทั้งอ้วกทั้งขี้ใส่เต็มห้องนอนเลย ที่พื้นทั้งฝาห้องเหยียบเต็มเท้าเขาบอกโมโหมาก บ้านเลขที่ 31/3 1331 งวดนี้ก็ เลขดังมากเพราะว่าไปตรงกับวันสิ้นพระชนม์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันที่ 13 ตุลานะคะ งวดนี้ 013 เลขดัง แคปแล้วเด้อ ต่อมา ผู้หญิงฝันว่าวันนี้คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ มีการจัดงานเลี้ยงฉลอง ได้ไปจับฉลากเขาเขียนว่า เบอร์ละ 39 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันว่า ตาคนหนึ่งเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เขามองเห็นเลข 514 เราก็เลยบอกตาว่า ตาถูกดีแล้วหนูจะขอยืมเงินไปใช้หนี้ ต่อมาผู้ชายฝันว่าเด็กทารกจิ้มเลขให้เลข 15 ต่อมาผู้หญิงฝันว่า นั่งเล่นอยู่กับเพื่อน แล้วมีขบวนงานศพเดินมา คนที่ถือกรอบรูปคือพี่สาว เราเลยเดินไปถามว่าใครเสีย มองดูในรูปเนี่ยเห็นเป็นน้องชาย อ่านเพื่อให้แน่ใจ เขาเขียนว่าชาตะ 14 กรกฎาคม พอรู้ว่าเป็นน้องชายก็ร้องไห้หนักมากเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 22 ฝันว่า เจอสร้อยคอสร้อยข้อมือทอง เขาเอามาใส่ข้อมือแล้วไปวัด ซื้อเลขไว้ 147 พอหวยออก เขาพูดแค่ 14 ยังไม่ทันพูดอีกตัวเขาตื่นก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันว่ารถยนต์ถอยหลังเอง เราพยายามขับประคองมันจะถอยหลังอย่างเดียว ทะเบียนรถ 8814 ต่อมาผู้หญิงฝันว่า พี่ที่รู้จักเนี่ยแต่งตัวสวยขี่รถเครื่องป้ายแดง มากับเด็กผู้หญิง เขาเห็นป้ายทะเบียนนะคะ 144 ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นพ่อค้ายวาจาสิทธิ์ ท่านเดินอุ้มบาตรมาตรงหน้าเราแล้วก็มองหน้าเรา ท่านพยายามสื่อสารกับเราด้วยสายตา และเปล่งเสียงในลำคอ เราพนมมือไหว้ท่าน แต่งงคำพูดที่ท่านพูด มีผู้หญิงพูดติดตามท่านใส่ชุดขาว บอกให้เราเนี่ยหยิบกระดาษที่อยู่ในบาตรท่านมา2 ใบ เราเอื้อมมือหยิบมาแล้วส่งให้ผู้หญิงชุดขาว นางขี้กระดาษออกมาแปะ นางบอกว่า 155 เขาบอกว่าเขาเนี่ย จำรูปร่างหน้าตาของพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ได้แม่นมาก เพราะว่าเมื่อ 15 ปีก่อนน่ะ ท่านเคยมาเข้าฝันบอกเลขครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าพลาดไป1แต้ม เขาไม่ได้ลดแต้มไม่ได้เพิ่มแต้ม มาบอก3ตัวนะคะ เมื่อ 15 ปีที่แล้ว อันนี้เป็นครั้งที่2นะที่ฝันเห็นท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ วันนี้ปังมีเลขมาฝาก จริงๆฝันยังมีอีกนะคะ แต่ว่า มันเยอะปังก็เลยว่าเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะ อันนี้เป็นเลขที่ปังคิด เมื่องวดที่ออก 475 ที่ปังไปได้ลอตเตอรี่ 475 มาหลายใบอะแต่ว่า งวดนั้นปังไม่ได้ซื้อใต้ดิน แต่ว่าปังพูดในคลิปประมาณคลิปที่1คลิปที่2แหละ ว่าปังได้เลข 57 ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว 5775 แล้วก็งวดที่แล้วปังก็มั่นใจ 93 เนาะ ปังก็บอกคลิปที่2ที่3อะไรพวกนี้แหละ แต่ปังแอบไปเขววันออก มีคนฝันใน216 เยอะ แล้วก็6779 เยอะไง แล้วก็พอดีมันมีเลขวงในหลุดมาวันนั้นน่ะ เขาว่า167ปังก็ว่าเอาแล้วสงสัยจะใช่แล้ว ปังก็เลยไปบอกทุกคนว่าไอ้67ให้กลับหัวเป็น97แต่ว่าจริงๆอ่ะตัวปังอ่ะปังอัด93 39ตัวละ 2,200 แม่บ่นอย่าเลยทำไมถึงไม่โต๊ด ในเว็บมันไม่มีโต๊ดมันไม่มีเต็งหน้ามันมีแต่เต็งหลังแล้วเราก็มั่นใจว่า93เนี่ย มันต้องอยู่ข้างหลัง เพราะว่าปังเห็นว่า05กับ57งวดนู้นน่ะมันก็อยู่ข้างหลังใช่ไหมปังก็คิดว่ามันคงจะอยู่ข้างหลัง งวดนี้นะคะ1 ตุลา 1 ตุลา64ปังคิดแล้วเนาะได้10แต่ปังสังเกตจากตัวเลขที่คิดมาแล้วเนี่ย เหมือน26อ่ะ6จะไปอยู่หลัก10พอ05 5จะไปอยู่หลัก10พอ57 7จะไปอยู่หลัก10พอ93 3ไปอยู่หลัก10ทีนี้งวดนี้ปังคิดได้10ปังก็ว่า0น่าจะไปอยู่หลัก10ทีนี้3ตัวที่ปังคิดได้นะคะจะเป็น401กับ701แต่ว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สิ้นพระชนม์เนาะวันที่31ตัวเลขที่ดังจะเป็น013ถ้าใครชอบก็ลองติดเป็น 01 ซื้อโต๊ดด้วยเนาะอย่าเอาแบบปางเนาะ ซื้อตรงๆ ถ้าใครซื้อนะคะก็จัดตัวโต๊ดไปเดี๋ยวยังมีคลิปอีกนะคะยังมีอีกหลายฝันที่ปังยังไม่ได้เล่าแต่ว่าปังเขียนไว้แล้วแหละ แต่ว่ามันเยอะมาก10 กว่าแผ่นไงปังก็เลยว่าแยกเล่าเป็นคลิปๆเพราะว่า มีบางคนบอกว่า ให้เล่าเป็นแผ่นๆถ้าเล่าเป็นแผ่นๆน่ะมันจะ สั้นเกินแล้วก็ตัวเลขมันน้อยเกินไป เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขไม่ได้ แต่งวดนี้คือ ถ้าถามว่าสูตรมันได้0110แต่เลขที่ชอบที่ว่ามีคนฝัน มันก็มีในหัวปังแล้วแหละ25เดี๋ยวก็ลองดูฝันอื่นๆนะคะ อันนี้แคปเก็บไว้ด้วยนะตัวเนี้ย งวดที่แล้วถ้าใครดูทุกคลิปก็จะเห็นว่าปังให้เลขนี้จริงเนาะ เนี่ยถ้าใครแคปงวดที่แล้วอ่ะปังให้เลขนี้จริงๆ ปังให้ตั้งแต่คลิปที่2ด้วย3993งวดนี้1001จ้า งวดนี้ตัวเลขเยอะแต่ว่าพยายามจะไม่เขวเหมือนงวดที่แล้ว <laughs> จะไม่เขว เห็นตัวเลข1 1 4 1 5เยอะนะ ในคลิปนี้นะ14กับ15จะเยอะ ก็เดี๋ยวดูคลิปหน้านะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาไปเทียบเคียงกับ ช่องอื่นๆที่เขา ไปสัมภาษณ์คนที่ว่าฝันแม่นๆอะไรประมาณนี้ว่าเขาได้เลขอะไรกัน เดี๋ยวงวดนี้ปังก็จะรอดู ยายฝันแม่น ของช่องพี่โชคดีชาแนลเนาะ งวดที่แล้วยายฝันแม่นยายฝันแม่นทุกงวดเลยงวดที่แล้วยายฝัน990เสียดายมากเลยปังไม่ได้ตาม แต่ว่าไปได้ลอตเตอรี่90มาใบหนึ่งก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ